ครับนี่เป็นบรรยากาศภายในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ คือผมเคยมาเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นยังไม่ขนาดนี้เลย ทุกวันนี้เจริญขึ้นมากครับ แล้วตอนนั้นมาผมใช้รถยนต์นะครับ บอกได้เลย คนละ feel ครับ ไม่ได้อรรถรสเท่ากับ รอบนี้เลย รอบนี้ถือว่าสุดๆจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ปั๊มปตท ในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ มีปตทเดียว แล้วช่วงเย็นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้นะครับคิวในการต่อ เติมน้ำมันนะครับ โดยเฉพาะช่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะมากเลยครับ มีช่องจับบัตรคิวด้วย นะครับ ราคาน้ำมันที่นี่ก็สูงกว่าที่เชียงใหม่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมพักรถแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่บ้านรักไทยครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านรักไทยครับผม หลังจากที่ผมเติมน้ำมันพร้อมกับเตรียมเสบียงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เดินทางออกจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ช่วงเวลา หกโมงเย็น โดยใช้ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า ระยะทางจากอำเภอเมืองไปถึงบ้านรักไทยประมาณ สี่สิบห้า กิโลครับ หลังจากขับรถมาเรื่อยๆ จนมาถึงทางแยกแขวงทางหลวงชนบทแม่ฮ่องสอน สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ขับตาม จี พี เอส เดินทางต่อได้เลยครับผม เส้นทางที่ผมขับรถมาก็ถือว่าทางค่อนข้างดีครับ ขับมาเรื่อยๆ จนมาถึง เลยหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกผาเสื่อ ก็จะเริ่มมีความลาดชันพร้อมกับเส้นทางที่คดเคี้ยว และช่วงนี้ก็เป็นช่วงมืดด้วยครับ เป็นทางลาดชันต้องขึ้นเขายาวๆเลยครับ ช่วงนี้ต้องระวัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านรักไทยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา ทุ่มครึ่งครับ เดินทางมาเมื่อกี้นะครับ พอดีกุญแจรีโมทรถ น่าจะอ่อนครับ รถเกือบดับ กลางทาง ไม่มีรถสวนเลย อากาศเย็นนะครับ ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศา
ฝั่งทางนู้นใช่ไหมที่เรามา
ใช่
ฝั่งทางนู้นที่เขารีวิวเยอะอะที่แบบ ร้านสวย
ครับ ตอนนี้ก็นะครับมาอยู่ที่พัก ถึงที่ ก็คืนห้าร้อยบาทนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ช่วงไฮซีซั่นครับ ห้องพักก็จะประมาณนี้ คืนละห้าร้อยโอเคอยู่ ครับน้อง ตอนนี้ก็กำลังจะไป ตามหาตำนานขาหมูยูนาน อืม
<laughs> ป๊ามันเป็นยังไงทำไมป๊า
อืม อืม วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าไม่ใช่ช่วงเทศกาล ครับใครที่มาบ้านรักไทยนะครับ เกือบทุกร้านเลยนะครับ เขาจะมีชา หอมหมื่นลี้นะครับ
หอมจริง
มาเสิร์ฟบอกได้เลยนะ หอมจริงๆครับ หอมมาก หอมจริงๆ แล้วแก้วเขาเนี่ยเป็นแก้วแบบ พิเศษนะครับ อันนี้ชานะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แต่ทุกร้านครับ ชิมฟรีครับ หอม หอมมาก
ๆดูควันดิ
อืม
แต่มันร้อนนะลวกลิ้น
ร้อน ครับ อันนี้แก้วนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นชา มีทุกร้านครับ ชิมได้ทุกร้าน ชิมได้ทุกร้าน
นี่น้ำเก๊กฮวย
นะครับ ชิมได้ทุกร้านแบบทุกที่เลยนะครับ สามารถชิมได้เลยนะครับ ชาที่นี่ขึ้นชื่อที่สุดแล้ว บรรยากาศบ้านรักไทย ช่วงเช้านะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่ องศานะครับ ขนาดพูดกันอยู่ในควันยังออกปากเลย นะที่พักที่ผมพักอยู่ก็ไม่มีไม่มีแอร์นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีแอร์นะครับ เพราะเขาบอกว่าอยู่นี่เย็นทั้งปี เย็นจริงๆ บรรยากาศ เหมือน ไม่ใช่เมืองไทยเลย ครับนี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ดูหมอกนะครับลอย เหนือผิวน้ำเลย
เออเป็นเป็นเลือดร้อยหรือเปล่า ใช่ไหม
จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนานที่ในอดีตเคยเป็นทหารจีนคณะชาติกองพล เก้าสิบสาม ก๊กมินตั๋ง ได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน จวบจนถึงปัจจุบัน บ้านรักไทยถือเป็นหมู่บ้านแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่มีธรรมชาติสวยงาม โดยบริเวณกลางหมู่บ้านจะมีทะเลสาบขนาดใหญ่เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนได้สัมผัสวิถีชีวิตธรรมชาติ วัฒนธรรมชาวจีนฮ่อหรือจีนยูนาน รวมถึงภาษาพูด ภาษาเขียนการแต่งกาย รวมถึง บ้านเรือนที่ปลูกสร้างจากดินเหนียวผสมฟางข้าว นอกจากนั้นยังมีอาหารขึ้นชื่ออย่างบะหมี่ยูนาน ขาหมูยูนาน และที่พิเศษสุดคือชิมชาพันธุ์ดีพันธุ์อูหลง ขึ้นชื่อว่าชาหอมหมื่นลี้อีกด้วย
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านรักไทยตอนเช้านะครับ ในช่วงเช้านะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้เจอหมอกนะครับอยู่ผิวน้ำแล้วก็หลังจากที่ผมออกจากบ้านรักไทยนะครับ ก็จะเดินทางไปที่บ้านจาโบ แล้วก็อำเภอปายแล้วก็เข้าไปเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่ครับผม